สวัสดีครับวันนี้พบกับผมป้าป้ากับ
สวัสดีครับ โฮม ThaiSpy ครับผม
พบกันอีกครั้งนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกัน วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ จะค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ เป็นคลิปรีวิวเครื่องแบบ combo set นะครับ ก็คือ
จัดเต็ม
ตั้งแต่รุ่นหลักพันไปยันสูงสุดไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มยังไงดีครับอาจารย์
ก็เริ่มที่ตามราคาเลยดีไหมครับง่ายดีเนาะ
อ่า ครับ อ่า เริ่มกันเลยอาจารย์
อ่ะโอเคครับ
อ่า
ที่อยู่ตรงหน้าเรานี่คือ
รุ่น อ่า เอ วัน นะครับ หรือ สี่ศูนย์สามศูนย์ นะครับ รุ่นนี้ออกมานานแล้วนะครับ ก็หลายๆคนเคยเห็นแล้ว แต่ว่าจะตัวนี้จะผิดสังเกตหน่อยก็คือตัวจานนะครับ เห็นไหมครับว่าจานมันใหญ่ขึ้นนะครับ ครับผม เขาแอบปรับปรุงเงียบๆไม่บอกใครนะครับ พอส่งมาเนี่ยเป็นจานใหญ่ขึ้นนะครับ อ่า ตัวจานเนี่ยจริงๆลงน้ำไม่ได้นะครับ แต่ก็มีบางคนเอาไปลงน้ำครับ เขาบอกว่าลงได้อะ แต่ผมคิดว่าน่าจะได้ไม่นานนะฮะ
<laughs>
<laughs> ก็ระวังหน่อยแล้วกันฮะ ครับผม ก็เป็นรุ่นสำหรับเริ่มต้นนะครับ ราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นเครื่องจีนนั่นแหละครับ อ่า ใช้งานง่ายๆนะครับ เป็นระบบอนาล็อกนะครับผม เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ย ยังไม่รู้จะไปเดินที่ไหนไม่มีแรง แต่ว่าเราชอบนะครับ
อยากลองอ่า
อยากลอง
ไม่ต้องลงทุนสูงเครื่องนี้ตอบโจทย์เลยครับ
ครับ ครับผม
ใช้งานนี่แบบว่า
เปิดปุ๊บเดินปั๊บฮะ มีไม่กี่ปุ่มฮะ
ครับมีแค่มีแค่สองปุ่มเท่านั้นเองเนาะ
ครับผม
ปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มเพิ่มความลึก
ครับ
<laughs> แล้วก็ปุ่มตัด โทษนะครับ ปุ่มตัดขยะอยู่อีกปุ่มหนึ่ง เพราะฉะนั้น
อ่า
มันใช้งานที่แบบว่าง่ายมากเลย
ทำไมผมกับอาจารย์ถึงมาแนะนำรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ามันเราทิ้งเราก็ไม่เสียดายครับ หน้างานอะไรก็ได้ฮะ
อ่า ใช่ฮะ
เราไม่จำเป็นต้องมีหน้างาน คือแค่เราอยากลองฮะว่า เอ๊ะ ขุดไปสัก สามสี่หลุมเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ทางเรา เครื่องพันกว่าทิ้งไป ไม่เสียดายฮะ
อ่ะขายต่อก็ได้
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องทิ้ง
ครับ แต่ถ้าเกิดว่า
<laughs> ขายต่อก็ง่ายครับ
<laughs> อ่า ถ้าเกิดว่าแหล่งดีไปเจอป๊อกสักเม็ดนึง โอ้โห ได้ค่าเครื่องคืนจะขยับรุ่นอันนั้นก็อีกเรื่องนึง สเต็ปต่อไป อย่างนี้ดีกว่าครับ ดีกว่าเราไปเสียเงินหลายรอบแพงๆนะครับ
ใช่ครับตัวนี้ใช้แบตเตอรี่อะไรฮะ
ครับผม
แหล่งพลังงานเป็น
แหล่งพลังงานใช้ถ่าน เก้าโวลต์ สองก้อนนะครับ ก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ
ครับ ใช้งานได้นานไหมครับ
ก็ก้อนหนึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า ชั่วโมงนะครับ ต่อเนื่องนะครับ
โอ้ใช้งานได้นานมากเลยตัวนี้ฮะ
ครับ ใช่ไหมฮะ ครับ
ใช้แบตแบบนี้นะครับ ตามเซเว่นก็ขายกันก้อนละ อ่าสาม
อันนี้ก้อนละ ห้าสิบ บาท
ไม่ถึงมั้งสามสิบ
สี่
กว่าบาท
อ่า อ่าอ่า
สามสิบ กว่าบาทครับ อ่า แล้วแต่ที่นะ แล้วก็ถ้าดีขึ้นไปกว่านี้ก็ก้อนละร้อยกว่าบาท แต่ผมแนะนำว่าก้อนอย่างนี้นะครับ ตัวเนี้ยรับได้เพราะมันกินไฟน้อยมาก สองก้อน มันใช้สองก้อนนะครับ สองก้อนนี้ใช้
ครับ
ใช้งานได้น่าจะร่วมๆ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า มันเป็นเครื่องที่ก่อนที่แบตจะหมด ผมเชื่อว่าถ้าใครมีแหล่งดีๆเนี่ย คุ้มค่าเครื่องค่าแบตแล้วล่ะ
ครับ
อ่า
อ่าไป
ครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปกัน
ครับ พอ อ่า เอ วัน นะครับ เอ วัน ก็มีการ
ปรับปรุง
ปรับปรุงพัฒนานะครับ
ครับ โดยคุณโฮม ThaiSpy ของเรานี่แหละครับ เป็นผู้สั่งปรับปรุงจากโรงงาน
จนโรงงานไม่อยากจะคุยด้วยแล้วนะครับ อ่ามาที่
<laughs>
A1Max นะครับ เพราะว่าไปกดต้นทุนเขานะครับ แล้วก็อยากจะได้จานใหญ่ๆ
ใช่เราอยากให้คนไทยได้ของดีราคาถูกนะครับ
ครับผม ครับ A1Max เนี่ย เอาขึ้นมาทุกคน คนที่ยังไม่เคยซื้อเครื่องเนี่ยต้องหรือว่ากำลังหาข้อมูลอยู่ต้องร้องอ๋อแล้วเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยใช้กันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มชมรมนะฮะ
ใช่ครับ อ่าเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวที่ใช้งานง่ายแล้วก็ดีเนาะแถมตัวนี้ยังได้จานขนาดใหญ่
ครับผม
เพราะจานขนาดใหญ่เนี่ยจุดจุดได้เปรียบคืออะไรฮะที่เหนือ เอ วัน คือความลึกใช่ไหมครับ
ครับความลึกจะเหนือ
อ่า
เอ วัน ขึ้นมานะครับอย่างเหรียญสิบเนี่ย เอ วัน จะได้ สิบ สิบห้า เซนนะครับตัวนี้จะเพิ่มขึ้นไปอีก
ครับผม
ยี่สิบสามสิบ เซนได้เลยนะครับในบางแล้วแต่ดินด้วยนะครับผม
ครับ อ่าขนาดของวัตถุใหญ่ๆก็จะไปสุดที่ประมาณ ห้าสิบ เซน สี่สิบ เซนอะไรประมาณนั้น
ครับผม
นะครับก็ก็ยังคงใช้ถึงแม้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงแต่ก็ยังคงใช้แหล่งพลังงานเดียวกันนะครับก็คือถ่าน
อีกนิด ครับ
สี่เหลี่ยมๆอย่างนี้สองก้อนระยะเวลาในการใช้งานก็จานใหญ่ขึ้นกินแบตขึ้นเล็กน้อยครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะอยู่ได้ประมาณ สิบห้า ชั่วโมงสำหรับแบตสองก้อนนะครับแต่ถ้าเป็นแบตดีๆก็อยู่ได้นานกว่านั้นมาก
ครับ ครับ ก็ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับดำแดงส่วนปุ่มเนี่ยเหมือน เอ วัน เลยนะฮะใช้งานเหมือนกันครับถึงแม้ว่า รายละเอียดที่เขาเขียนเนี่ยจะต่างกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์พวก เป็นต้นแบบของเรานะครับก็แต่การใช้งานเหมือนกันนะครับใช้งานง่ายเหมือนกันเปิดแล้วก็ลุยเลยครับอีกอย่างก็เรื่องลำโพงนะครับเสียงมันดังขึ้นมากว่า
ครับผม
เอ วัน เยอะพอสมควรเลยนะฮะ
ครับคุณคุณโฮมเขาชอบความตื่นตาตื่นใจครับ
ครับ
<laughs> ไปไหนใครก็รู้หมด
<laughs> ผมหูขี้หูเยอะ <laughs> ขี้หูเยอะเออหูตึง
<laughs> โอเค แล้วต่อมาเราก็มีแต่ว่าตัวนี้มันก็ยังมีข้อบกพร่องอยู่ใช่ไหมครับ
ครับคือเรา
นั่นคืออะไรฮะตัวนี้
คือตอนเราตอนแรกที่เราคุยกับโรงงานเนี่ยเป็นกันน้ำฮะแต่ไปมาเนี่ยเขาทำไม่ไหวฮะเพราะเราขายถูกมากเราไปกดเขาถูกมากครับเราก็เลยต้องทำเองฮะ
ใช่ครับเราก็เลยมีการอัปเกรดครับอ่าเป็นจาน
ครับ
กันน้ำโดยการ
นี่ฮะเราเทเรซินเคลือบเรือเรซินที่กันน้ำนะครับเข้าไปนะฮะนี่ฮะก็จะกลายเป็น
ข้างในครับ
จานกันน้ำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการลงน้ำบ้างไม่ลึกมากนะครับก็แจ้งเป็นอัปเกรดจานกันน้ำได้นะครับผม
จากราคาพันห้าร้อยเก้าสิบเพิ่มจานกันน้ำเข้าไปเป็นเท่าไหร่ครับ
ก็เป็น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ครับผม
ครับ
ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนได้เครื่องไปอาจจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมจานมันเป็นแบบนี้ทำไมรัด cable tie ไป
อ๋อเพราะว่า
เป็นเพราะว่าอะไรฮะ
<laughs> ถามกันหลายคนแล้วครับว่าทำเสร็จหรือเปล่า
ใช่
คือตอนแรกครับเราเทแค่ท่วมขดลวดนะฮะแล้วก็ปิดเนี่ยเราพบว่า
ครับ
สองสามล็อตแรกเนี่ยมันยังไม่ทนเท่าไหร่ฮะ มันจะมีเสียจานสองจานตลอดฮะทีนี้เราก็เลยเปลี่ยนเป็นเทให้พูนเลย ให้เรซินพูนเลยอ่ามันทนทานขึ้นครับแต่ว่ามันจะปิดฝาไม่สนิทนะครับ
ใช่ฮะเราจะต้องรัด
ครับผม
cable tie ไปนะครับ
อ่า
งานอาจจะดูไม่เรียบร้อยแต่ว่าประสิทธิภาพมาเต็มแน่นอน
ครับผม
ครับผม
อ่า
อ่า
จบไปอีกหนึ่งรุ่น
มาแล้วครับรุ่นต่อไป
อ่าครับ ตัวนี้นะครับหลายๆคนมองอาจจะคิดว่าเป็นอ่า เอ็ม ดี สามศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับรุ่นคลาสสิกในตำนานของเราแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะ ตัวนี้เขาคือเครื่องจีนรุ่นแรกๆอาจจะทำเป็นสีเหลืองครับเพราะก๊อปอะไรมาก๊อปการเลตมาครับ
Garrett ครับ Garrett Ace
ครับผมแต่หลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีแบบนี้แล้วครับก็อันนี้น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่เขาทำออกมานะครับอ่าชื่อว่า A1Pro นะครับ A1Pro ก็จะได้จานกันน้ำนะครับแล้วก็อ่าจาก จาก A1Max เนี่ยมันจะเป็น ระบบอนาล็อก แต่เนี้ยจะเป็นขึ้นมาเป็นดิจิตอลนะครับ ไม่รู้ดิจิตอลจริงหรือเปล่า
อนาล็อกแหละครับแต่ว่ามีมีหน้าจอ
<laughs> อนาล็อก เอ่อ เป็นเทียมๆอะฮะ เป็น
<laughs> ก็ไม่เชิงว่าเทียมหรอกครับ ก็เป็นหน้าจอที่สามารถแสดงผลแล้วก็ใช้งานได้อ่า
<laughs> ครับ
พูดง่ายๆว่าให้มี interactive กับผู้ใช้ได้มากขึ้น
อ่าครับ
อ่านะครับแต่แหล่งพลังงานก็ยังคงเป็นฐานเก้าโวลต์สองก้อนเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วความลึกล่ะครับ ประสิทธิภาพ
ความลึกจะน้อยกว่า <laughs> A1Max นะครับ
อ้าว
ดังนั้นเวลาเชียร์ผมจะเชียร์ A1Max นะครับ ถ้าใครเคยคุยกับผมนะฮะ
<laughs> ครับ
ครับ
อันนี้พูดกันจริงๆเลยนะครับ
อ่า นี่คือรีวิว
<laughs> เราไม่กักนะ
เรารีวิวแบบตรงๆนะครับผม
ครับ อ่ะ ตัวนี้มาไวไปไวเดี๋ยว ราคาเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ยังไม่ได้บอกเลย
ตัวนี้ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม
สองพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับคนที่อยากจะสัมผัสประสบการณ์หน้าจอนะครับ
ครับ
<laughs> อยากจะรู้ว่าการมีตัวเลขหรือการระบุของว่ามันเป็นอะไรยังไงก็
อ่า
มันก็จะบอกเราได้ประมาณหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่สามารถจะระบุได้ละเอียดนักนะครับ
คือมีคนที่คุ้นเคยกับรูปทรงสีเหลืองๆ
ใช่ครับ
ทรงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นเห็นจากเครื่องต่างประเทศนะครับ ก็จะ
ใช่ครับ
ติดอยู่กับรูปทรงนี้ก็อาจจะชอบก็ได้ฮะ
ชอบ
ครับผม
เขาเรียกว่าทรงปืนคลาสสิกครับ เขาเรียกว่าทรงด้ามปืนนะครับอ้าวตัวนี้สิคลาสสิกจริง
รุ่นนี้ อ้าว นี่ครับ
อันนี้โคตรคลาสสิกเลยครับ
ที ซี สามสิบ นะครับ รุ่นนี้มาหลายปีดีดักแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีคน นิยมใช้อยู่นะครับ ทั้งที่มันเป็นระบบอนาล็อกนะครับ ต้องใช้ไปจูนไปนะฮะ ก็เป็นไงบ้างครับอาจารย์ตัวนี้
อ่า ตัวนี้เป็นจริงๆแล้วถามว่าเป็นตัวที่ดีไหมก็ต้องตอบว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับ เพราะว่า เป็นตัวที่ Copy Garrett ตระกูล Master มา <laughs> เมื่อหลายปีก่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งในซีรีส์ของโรงงานเขาเนี่ยปัจจุบันนี่ ถ้าใครยังตามโรงงานนี้นะครับ โรงงานเขาชื่ออะไรนะ กุ้ยตัน กุ้ยฐาน อะไรสักอย่างนี่แหละ
ครับ
ถ้าใครยังตามอยู่จะจะค้นพบว่าเขาพัฒนาไปค่อนข้างไกลแล้วนะฮะ แต่ว่า ราคามันค่อนข้างจะสูงแล้วเราก็ตามไม่ทันเนาะ
ราคาพอรุ่นที่เขาทำสูงขึ้นมันจะไปชนกับเครื่องนอกนะครับ
ใช่ครับ บางเครื่องนี่เท่าๆกับ Equinox เลยก็มีนะครับ แต่ว่า
ครับ
มันไม่ตอบโจทย์ในตลาดบ้านเรา ซึ่งถ้าหากใครเนี่ยที่คุ้นเคยกับเครื่องในยุคก่อน อย่างเช่น Master หรือ เอ ดี เอ็กซ์ อย่างเงี้ยฮะ เครื่องพวกนี้จะให้ความรู้สึกหรือ feel ในการใช้งานที่เหมือนเมื่อก่อนเลย คือเครื่องจะต้องคอยจูนตลอดเวลานะครับ อาจจะมีความเสถียรบ้างไม่เสถียรบ้าง แต่ว่า มันให้ความแน่นอนในเรื่องของความลึก แล้วก็ ใครที่ชอบแบบอนาล็อกเพียวๆตัวเนี้ย โอ้โหแบบใช่เลย ระบบ
ครับ
ก็เป็นแบบชาร์จไฟใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ฮะ
อ่าเป็นแบบชาร์จไฟนะครับ แล้วก็จานกันน้ำไหมนะ ไม่กันเนาะ
ไม่กันฮะแต่มีคนเอาไปลงฮะ
ครับแต่มัน เอาไปลงน้ำมันก็ลงได้ครับแต่ว่าในระยะยาวมันอาจจะไม่ทนนะครับ
ครับ
เพราะว่าจานมันเนี่ย มันเป็นจานมันค่อนข้าง อ่ามีอากาศข้างในเยอะ พอไปกดลงน้ำเนี่ยมันไม่ค่อยจะจม
ครับ
นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่มีแต่เราเราไม่ได้เอามาในวันนี้คือที
นะครับ
ซี เก้าสิบ
อ่า ขอโทษที
ที ซี เก้าสิบ ครับ
ทีซี เก้าศูนย์
ตัวสีน้ำเงิน
ครับ
หลายคนอาจจะเคยเห็นตัวนั้นอาจจะมีจานใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ
คล้ายๆกันนะครับ แต่จานใหญ่
ใช่ระบบก็ยังคงเป็นระบบอนาล็อกครับ
นะครับ
ตัวนั้นก็เหมือนกันครับ ให้ความลึกได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็น่าจะพัฒนาไป ที เอ็ม แปดแปด ที ซี เก้าสิบ เอ็ม อะไรก็ไม่รู้ละหลายอย่าง แต่ว่า
ครับ
ถ้าหากใครเป็นแฟนของ รุ่นคลาสสิกนะครับ แต่ว่าไม่อยากจะไปซื้อเครื่องมือสองเก่าๆ อายุ สามสิบสี่สิบ ปีใช้ ที ซี เก้าสิบ ที ซี สามสิบ ก็เป็นคำตอบและก็ทางออกที่ดีของการใช้งานครับผม
ครับผม
อ่านะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้รู้สึกว่าเหมือนกับว่าโรงงานเขาออกจดหมายมาหาเราว่าเขามีการเพิ่มราคา
ครับ
ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนเหมือนเขาจะส่ง
นะฮะ
อีเมลมาใช่ครับว่าตั้งแต่มีการ ต้นปีที่ผ่านมาใช่ไหมเหมือนจะมีการปรับราคาขึ้น
อ๋อ ใช่ครับ เขาส่งมาให้ผม
อ่านั่นลืมเอง
<laughs> แล้วผมส่งให้อาจารย์ <laughs> นะครับเขาแจ้งขึ้นราคานะครับกับรุ่นตระกูล
ใช่ครับ
ที ซี นะครับแต่เราขายราคาเดิมเนี่ยแหละครับ
ครับ
ครับผมก็ถ้าใครสนใจก็แจ้งมาได้นะครับ
โอเคฮะ ครับ ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อ เอ็กซ์ ห้า บ้าพลังนะครับ
อ๋อมาแล้ว เอ็กซ์ ห้า ครับ
<laughs> ครับผมอ่าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองหาเครื่องที่ไม่ใช่เครื่องจีนนะครับแล้วก็อ่าราคาหลักพันเนี่ย เอ็กซ์ ห้า จะเป็นรุ่นเริ่มต้นที่คุณภาพเนี่ยมาตรฐานแล้วก็ผลงานเยอะครับจนเขาเรียกกัน เอ็กซ์ ห้า บ้าพลังครับเพราะเดินทั้งวันเดินได้ทั้งวันนะไม่เป็นไร
ผม ผม ผมเรียกตัวเล็ก X จัด
ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> เพราะชื่อเขา เอ็กซ์ ห้า
อ่า
ครับ ตัวนี้เป็นของใครครับ
ก็ ก็มาจากค่ายเควกนะครับสังเกตจากสีส้มนะฮะ
ครับผม
ค่ายเควกตัวนี้ฮะ อ่า
สมบัติพิเศษมันคืออะไรครับ
ก็เริ่มจากหนึ่งเนี่ยผมมาไล่มาที่คอยคอยจะเป็นอ่า ดับเบิล ดี นะครับกันน้ำลงน้ำได้แช่น้ำได้สบายๆนะครับอ่าส่วนกล่อง control เป็นไงบ้างครับอาจารย์
กันฝนครับ โดนน้ำได้สบายเอาน้ำล้างได้นะครับ ผลิต body ทำจากพลาสติก เอ บี เอส แบบยืดหยุ่นมากค่อนข้างทนทานนะครับ ตัว control ก็มีการเคลือบยางมาป้องกันการกระแทกนะครับ ตั้งแต่ขายมาเนี่ยยังไม่มีใครทำพังเลย มันมันมันอมตะจริงๆ
ใช่ฮะ มันบ้าพลังมากครับไม่มีการเคลมอะไรเกี่ยวกับตรงนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับเอ็กซ์ห้า
<laughs> ครับผม
เนี่ยผมต้องบอกว่าเป็น จริงๆต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่แห่งวงการเครื่องตรวจจับโลหะเลยนะครับ เพราะว่าในโลกนี้ไม่เคยมีใครทำเครื่องคุณสมบัติขนาดนี้นะครับ ในราคาที่เรียกว่าถูกมากๆออกมาตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า Quest เนี่ยเป็นคนเขย่าวงการ เป็นผู้นำในการเขย่าวงการเลย แต่ Quest เนี่ยอาจจะไม่เป็นที่รู้จักกันในโลกนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่า ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมทั้งๆที่ผลิตภัณฑ์ของเขาดี แต่เขาอาจจะเรียกว่าปากไม่เก่งนะฮะ หรือว่าทำพี
ครับ
อาร์ โฆษณาไม่ดี แต่ของเขาค่อนข้างมีคุณภาพ ตัวนี้ออกมา ผม แทบจะไม่มีใครรู้เลย ผมไปเจอใส่แบบโดยบังเอิญนะ แล้วมองว่า เฮ้ย Quest เฮ้ย คุณภาพเขาดีว่ะ เฮ้ย ของเขาดีทุกอย่างเลย แล้วแบบ เฮ้ย ราคาแค่เนี้ยนะ เอามาลอง เราเอามา test กับเครื่องที่ดังอยู่ในบ้านเรา มาหลายปีแล้วนะฮะยี่ห้ออะไรเราไม่บอกก็แล้วกัน
อ่า
ปรากฏว่ามันทำผลงานได้ ดีกว่า
ครับ
เฮ้ย เราแปลกใจ แล้วเราก็บอก ในราคาที่ถูกกว่าประมาณ สี่ เท่านะครับ เราก็เลยแบบ เฮ้ย มันใช่เหรอ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าตั้งใจมาตีอ่ะพูดง่ายๆว่าเควกเนี่ยเปิดก่อนเลยสงครามราคานะฮะเป็นต้นตำรับเลยตัวนี้ เอ็กซ์ ห้า นะครับออกมาเมื่อปีที่แล้วนะฮะเกือบเกือบสองปีฮะเรียกว่าช่วงนั้นที่ออกมาเขย่าวงการนะครับทำสร้างความโกลาหลอลหม่านให้กับค่ายอื่นต้องปรับตัวกัน
ครับ ใช่ต้องปรับตัวกันยิ่งยกใหญ่เลยฮะ ต้องบอกอย่างนี้จริงๆ
ครับผม
นั้นตัวนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการเครื่องตรวจจับโลหะ แล้วก็เป็นมาตรฐานใหม่ของเครื่องสำหรับ ผู้เริ่มต้นที่จะเข้ามาในวงการครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ใครสนใจเนี่ย เครื่องที่ อยากจะเป็นอยากจะสนใจอยากจะมาอยู่ในวงการนี้แต่อยากได้เครื่องที่มีคุณภาพดีมีประกันใช่ไหมครับตัวนี้
ครับ
สามารถ เลือกมาใช้เจ้าตัว X ห้า ได้นะครับอย่างสบายใจสบายใจตัวนี้
ครับ
เป็นแบบชาร์จใช่ไหมครับ
ครับ
ใช้งานได้ต่อเนื่อง ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับแบบระบบแบตเตอรี่ชาร์จภายในแล้วก็ตั้งแต่ขายมานี่ยังไม่มีปัญหาเลยเนาะ
ครับ
ครับ
น้อยมากๆนะครับ
น้อยมากๆครับเป็นตัวเดียวที่เรียกว่า
ในฐานะคนขายเนี่ยผมค่อนข้างจะรักตัวนี้ฮะ เพราะว่า มันมันไม่มีปัญหาอะไรกับเราเลยขายง่ายนะครับ แล้วก็มีผลงานดีๆ ลูกค้าก็ชอบฮะเราก็มีความสุขนะครับ
ใช่ครับใช้ง่ายแล้วก็ที่สำคัญ
ก็
มันเป็นระบบที่เรียกว่าดิจิตอลนะครับอนาล็อกกึ่งดิจิตอลผู้ใช้สามารถควบคุมผ่านหน้าจอมีตัวเลข ไอ ดี แสดงหน้าจอสามารถทำ ground balance ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่าเขาเรียกเรียกว่าทาง Quest เองเนี่ยให้ คุณสมบัติเจ้าเครื่องนี้มาแบบครบไม่กัก ซี พี ยู ประมวลผล เรียกว่าไวใช้ได้เพราะฉะนั้นใครที่ สนใจตัวนี้ราคา
ตัวนี้ หกพันเก้าร้อยนะครับ
หกพันเก้าร้อย ครับราคาไม่สูงเกินไป
ครับ ความลึกเป็นยังไงครับตัวนี้
โอ้ความลึกเหนือคาดนะเกินคาดเข้าถึงได้ฉายาว่า X ห้า บ้าพลังนะครับไม่แพ้ตัวใหญ่ๆนะครับบอกไว้ก่อน
ครับเหมาะกับหน้างานแบบไหนครับอาจารย์
อ่า เหมาะกับหน้างานก็จริงๆหน้างานแบบตั้งแต่มือใหม่ไปถึงระดับกลางครับไม่ว่าจะเป็นริมน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นงานโบราณหรือว่างานสนามเด็กเล่นหรือว่างานสวนสาธารณะทั่วไปใช้ได้หมดแต่ตัวนี้จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือไม่สู้น้ำทะเล
อือฮึ
ครับไม่สามารถเอาจุ่มน้ำทะเลได้ อ่ามันจะกวนค่อนข้างพอสมควรถ้าอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ถ้าเป็นชายหาดแห้งหรือชายหาดเปียกก็พอลุ้นครับ
ครับ ครับ ก็พูดง่ายๆว่าได้ทุกที่ยกเว้นลงน้ำทะเลหรือว่า
ลงน้ำทะเล
ทรายเปียกอาจจะมีการกวนบ้างนะครับ อย่างนี้ฮะ
ใช่ครับทรายเปียกน้ำทะเลนะครับไม่ใช่ทรายน้ำจืดนะทรายน้ำจืดไม่เป็นไร
อ่า
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าหากใครสนใจก็ติดต่อพวกเราเข้ามาได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกัน
ครับ ย้ายค่ายนะครับมาที่ค่าย MyLab
ขอย้ายค่ายนะฮะไปที่ MyLab นะครับ
นะครับ MyLab
ค่ายแดงค่ายแดงเมื่อกี้ค่ายส้มวันนี้ค่ายแดง
ครับสังเกตนะครับ สังเกตโลโก้นี้นะครับ เครื่องหมายดำแดงนะ ก็คือค่าย MyLab จากออสเตรเลียนะครับ เป็น บริษัทเครื่องตรวจจับโลหะที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยใช่ไหมอาจารย์
ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ครับแล้วก็สัญลักษณ์จำง่ายๆนะครับหลายคนบอกว่ามันคือ
ครับ
เอ วี
อ๋อ
วงการ เอ วี
ครับ
มันคือวงการ เอ วี แห่งเครื่องตรวจจับโลหะนะครับหลายคนแซวมันเออแต่มันเขียนว่า
ครับ เซ็กซี่ครับเซ็กซี่
MyLab ก็ดูได้แต่มันออกจะไปทาง เอ วี มากกว่า
ครับ
แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะจัดกิจกรรมนะครับผมจะให้คุณดูว่าเบื้องหลังการออกแบบ สัญลักษณ์ของ MyLab เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าไพรีพินาศ
ฮะ
สามสี่ศูนย์มันคืออะไรครับ
ไพริซาก็เป็นเครื่องที่ปฏิวัติวงการในอีกมิติหนึ่งนะครับ เพราะว่าเครื่องที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยตั้งแต่ไม่เกิน
อ่าใช่ครับ
สองหมื่น นะครับ หลักพัน เป็นเครื่องความถี่เดียวหมดเลยนะครับจะมีเครื่องหลายความถี่ก็คือที่เราจับต้องได้คือ
ใช่ครับ
Equinox ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ราคาเกือบ สามหมื่น นะครับ จนจนมาจนค่าย MyLab นะครับเขาลงมาตีตลาดล่าง แล้วก็ไม่ลืมที่จะหยิบเทคโนโลยี Multi ไอ คิว ใส่มาด้วยครับ
อ่า
ก็คือมันมีหลายความถี่ฮะ หลายความถี่เนี่ยแน่นอนเหนือกว่าเครื่องความถี่เดียวนะครับ ครับผมตัวไพลีเนี่ย ส่งเข้าประกวดมา สาม รุ่นนะครับ ก็คือ สามสี่ศูนย์ สี่สี่ศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ นะครับอ้าวเริ่มจาก สามสี่ศูนย์ นะครับ เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็จริงๆต้องเกริ่นก่อนว่าเทคโนโลยี multi frequency นะครับหรือว่าหลายความถี่เนี่ยมีมาในโลกนี้ก็เกือบๆจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามันถูกสงวนใช้อยู่ในเครื่องรุ่นท็อปๆนะครับ อย่างเช่นรุ่นแรกๆ เหมือนกับ Excalibur Minelab Excalibur นะครับหรือว่า Fisher ซี แซด ยี่สิบเอ็ด ที่ สายทะเลนิยมใช้กันจนทุกวันนี้นะ
ครับ
ราคาก็ ห้าหมื่น เนาะในรุ่นแรกๆเลยก็จะมาแบบ สอง ความถี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะใช่ฮะ แล้วตอนหลังมาเองเนี่ยก็มีการพัฒนาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไวท์ซึ่งตอนนี้ก็พับกิจการไปละน่าเสียดายมาก บริษัทไวท์ค่ายอเมริกันก็คิดเทคโนโลยีของตัวเองที่เรียกว่า เอส ไอ นะครับหรือ Simultaneous Frequency ซึ่งออกแบบมา สอง กับ สาม ความถี่นะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมี บี บี เอส ไม่ใช่ บี บี เอส สิ เอฟ บี เอส เอฟ บี เอส คือ Full Band Spectrum ก็คือพวก ซี ที เอ็กซ์ เนี่ยราคาก็เท่าไหร่นะ แปดหมื่น ใช่ไหมประมาณเจ็ดหมื่นเก้าพัน
ครับ
แปดหมื่น นะครับ แล้วก็มี Equinox เกิดมาด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Multi ไอ คิว ในราคาที่เรียกว่าต่ำลงมาอีกก็คือประมาณ สามหมื่น สองหมื่น กลางๆ ถึง สามหมื่น กลางๆ นะครับ แต่แล้วสุดท้าย Minelab ก็ตัดสินใจเอามาไว้ในเครื่องหลักต่ำกว่าหมื่น นั่นคือ ไพรีพินาศสามสี่ศูนย์ ตัวนี้ฮะ เทคโนโลยี Multi Frequency ก็อย่างที่คุณโฮมพูดไปแล้วครับว่ามันได้เปรียบในเรื่องของความแม่นยำนะครับ หลีกเลี่ยงการรบกวนได้ค่อนข้างดี ใช้งานได้เงียบนิ่งและได้ความลึกที่เหนือกว่าอ่าตัว สามสี่ศูนย์ เนี่ยเป็นเครื่องสดมือใหม่แท้ๆเลยนะครับ ไม่มี option อะไรให้ปรับ เปิดแล้วไปคนแก่ชอบอ่าเราค้นพบว่าคนแก่จะชอบเทคโนโลยีแบบ
นี่ฮะ ปุ่มมีแค่นี้ฮะ ง่ายๆ ใช้ง่ายฮะ เปิดแล้วลุย
เปิดแล้วลุยครับ เปิด เปิดปุ๊บ แล้วเลือกโหมดการค้นหาว่าเราจะค้นหาอะไร มันก็จะมีโหมดการค้นหาสำเร็จรูปมาให้นะครับ แค่ สาม โหมดนะครับ ก็คือโหมด
ฮะ
Jewelry โหมดเหรียญ แล้วก็ โหมด Relic Mode นะครับ ก็คือโหมดค้นหาทั่วไปสาม
อืม
โหมดนั่นเอง
ครับ
ปรับแต่งอะไรไม่ได้เลย ความลึกก็ปรับได้แค่ สี่ ระดับนะครับความดังความเบาแค่นั้น
ครับ
อ่า ใช้ถ่านแหล่งพลังงานก็เป็นแหล่งพลังงาน เอ เอ นะครับแบบง่ายๆ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
นี่ฮะ ก็ใช้ถ่าน
อ่า ใช้ถ่าน เอ เอ แล้วก็
ครับสี่ก้อนนะครับ
วัสดุในการผลิตก็เป็น เอ บี เอส ตัวใหม่นะครับ แบบยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่ามันสามารถงอได้ ดัดได้
อ่า เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับ
อ่า ดูนะฮะ
นี่ฮะ
เห็นไหมฮะ โดยไม่หัก เพราะฉะนั้น
ครับ
ความทนทาน ในการรับแรงกระแทกหรืออะไรเนี่ย มันค่อนข้างมีเยอะ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องกังวลมาก แถมตัวด้ามเนี่ยก็พับหดเข้ามาได้ใช่ไหมฮะ ลองลองทำให้ดูหน่อย
ก็ลอกใครมาครับอันนี้
อันนี้ไม่ลอกครับ ลอกไม่ได้แต่พับแล้วก็เหลือประมาณขนาดนี้ฮะ
<laughs> เนี่ยฮะ
น้ำหนักเบานะครับ พกง่าย ใช้งานง่าย ลูกค้าคนแก่ๆที่เคยเดินเครื่องมาก่อนเนี่ย ค้นพบว่าการใช้เครื่อง สามสี่ศูนย์ เนี่ย ใช้ง่ายเนาะ เออ แถมแบตเตอรี่ หนึ่งชุดนะครับ ถ้าเป็นแบตดีๆหน่อย สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง
ครับ
ครับ ไม่เหมือนรุ่นเครื่องรุ่นเมื่อก่อนที่ ถ้าแบตตกลงเหลือ หนึ่งขีดหรือ สองขีดเครื่องจะเริ่มรวน แต่ตัวนี้ไม่เป็นครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้จน black out เลย หรือว่าดับไปเลย โดยที่ประสิทธิภาพยังคงเสถียรอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเจ้า ไพลีพินาศนะครับ
อ่า
แล้วก็พื้นที่การใช้งาน
พื้นที่การใช้งานนะครับก็ค่อนข้างจะเหมาะกับงานทั่วๆไปนะครับงานโบราณนะครับงานขึ้นเขาลงห้วยนะครับแต่ว่ามีติดอยู่อย่างก็คือ body มัน
ไม่กันน้ำ
ไม่กันน้ำนะครับ
ครับผม
ไม่กันน้ำก็คือว่าเราจะเอาไปแช่น้ำไม่ได้นะครับ
ฝนตกใส่ก็ไม่ได้นะครับอ่าแต่ว่าใช้งานทะเลก็ใช้ได้ดีนะครับ
อ่า
จานขนาดเล็ก อ่าเขาชอบกันเลยเนี่ยบริเวณพื้นที่ขยะเยอะจานเล็กจะได้เปรียบกว่า
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ สามสี่ศูนย์
ครับนิ่งเงียบสู้แร่นะครับไม่
นะครับ ใช่
ครับผมไม่กวนนะในทะเลเดินได้นะครับสบายมากนะฮะ
ไม่กวน ใช่ฮะจุ่มได้สบายมากเลย ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าอย่าทำล้มลงทะเล <laughs> นะครับเป็นเรื่องเลย
ครับ ครับ
แต่ถ้าหากใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับแผงวงจรหรืออะไร เราก็มีศูนย์บริการนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์บริการเราสามารถซ่อมได้เปลี่ยนได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล อ่า ราคาเท่าไหร่ครับคุณโฮมตัวนี้
ตัวนี้ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู
อ่า
รุ่นต่อไปกันคิว
ครับ
สามสิบครับ
นี่ฮะ
พระเอกของวงการเลยเหรอ
คิว สามสิบ ครับพระเอกของผมเนี่ยแหละครับ ครับผม
อ่า ไหนลองเกริ่นให้ฟังหน่อยสิครับ คิวสามสิบ
อ่า
คืออะไร
คิว สามสิบ นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Quake ที่เขาส่งมาสู้ใน สงครามเครื่องตรวจจับโลหะที่รุนแรงมากนะครับไม่ใช่ในเฉพาะประเทศไทยนะครับทั้งโลกนะครับ คิวก็ส่งตัวนี้มานะครับได้ ถูกที่ถูกเวลานะครับก็คือว่าเป็นเครื่องสำหรับ จริงๆมันลงน้ำได้ครับจุดขายมันก็คือลงน้ำได้ห้าเมตรนะฮะก็ถูกใจคนไทยบ้านเรานะครับที่งานสายน้ำเนี่ยเป็นงานหลักเลยที่
ทุกคนกำลังหากันอยู่ตอนนี้
ของนะ ทุกคนกำลังหากันอยู่ตอนนี้ฮะ
<laughs> ใช่ครับ ทุกคนอยากเล่นน้ำมากเลย
<laughs> ก็เปิดตัวมาไม่กี่เดือนนะครับตอนนี้เราทะลุสามร้อยเครื่องกำลังจะผ่านสี่ร้อยเครื่องไปแล้วนะครับ
<laughs> ว้าว
ครับผม
ครับ จริงๆตัวนี้ก็ต้องบอกว่า Quest ก็ซุ่มพัฒนาอยู่นะครับ จริงๆเราก็ก่อนหน้าที่จะมี Quest สาม คิว สามสิบ เนี่ยออกมาก็มียี่ห้อหนึ่งออกมานั่นคือ นกตาแมคโครใช่ไหมฮะ หลายคนอาจจะเคยเห็น Simplex ใช่ไหมครับก็ได้ได้ออกมาก่อนนะครับ
ครับ
แต่ว่า ทาง Quest เนี่ยเขาตัดสินใจ เลื่อนระยะเวลาในการปล่อยเจ้าตัวนี้ออกมา เพราะเขาต้องการศึกษาว่าจุดอ่อนจุดด้อยของแต่ละยี่ห้อของแต่ละรุ่นเป็นยังไง เพื่อที่เขาจะได้ทำตลาดได้ถูกต้องนะครับ ซึ่ง เราค้นพบว่า Quest เนี่ยหลังจากออกมาทำการตลาดแล้วเนี่ย แทบจะไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ body เลยเนาะร้อยครับ
ตอนนี้เป็นเครื่องที่ค่อนข้าง perfect นะครับแล้วก็เหลือแค่รออัปเกรดซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์นะครับ
ครับ
ครับก็จะถือเป็นเครื่องที่ดีมากๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ คิว สามสิบ ถือเป็นเครื่องที่เรียกว่า perfect แล้วก็ปฏิวัติวงการอีกนั่นแหละครับอ่า
อ่าขอขอกลับมาที่เรื่องเลื่อนเปิดตัวนะครับ อ่าจะบอกว่าถ้าใครตามข่าวอยู่ก็คือเมื่อเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับต่างคนก็ต่างเลื่อนเลื่อนมาจากปีที่ที่แล้วนะครับค่ายนู้นก็เลื่อนค่ายนี้ก็เลื่อนกักกันไปกักกันมานะครับแต่สุดท้ายก็ ทยอยออกกันมาทีละรุ่นนะครับจนสุดท้ายเนี่ย
ใช่ครับ
Quake ก็เหมือนเป็น ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ทิ้ง คิว สามสิบ ลงมานะครับ สนุกมากๆนะฮะอาจารย์
ใช่ครับโอ้โหสุดยอดมากสงครามในวงการนี้พอทิ้งปั๊บลงมานี่แบบโอ้โหเกิดเลย
ใช่ไหม ครับ ครับ
ครับเพราะว่าเราเรียนรู้ข้อเสียและข้อได้เปรียบจากเจ้าอื่นๆมาละที่เขาจะมาปรับปรุงเพราะฉะนั้นตัวนี้เรียกว่าเกือบจะลงตัวที่สุดแล้วในราคาที่เรียกว่าหมื่นในสมัยก่อนเครื่องลงน้ำนะครับไม่มีนะฮะราคาเนี้ย หมื่นห้าหมื่นอัพทั้งนั้นนะครับเครื่องลงน้ำอ่ะทุกวันนี้เจ้า
ครับ
Quest เนี่ยฮะ ออกมาในราคาที่เรียกว่าหมื่นต้นๆนิดๆเนาะหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ครับ
ครับแถมตัวชี้เป้าอีกต่างหาก
อันนี้เป็นเฉพาะประเทศไทยนะครับที่แถมตัวชี้เป้านะฮะ
ใช่ครับตัวชี้เป้านะเพราะว่า
แล้วก็เป็น
เราอยากให้มันจบ
แล้วก็เป็นประเทศแรกที่เขาส่งมาให้นะฮะ แล้วก็เป็นประเทศแรกที่เขา ปรับเครื่องตามความต้องการของเรานะฮะ ตามความหน้างานของคนไทย
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าทุกครั้งที่มีปัญหาเนี่ยทุกครั้งที่เราคุยกับเขาเนี่ยเรียกว่าเขาเอาปัญหานั้นไปแล้วแทบจะปรับปรุงแทบจะทันทีนะครับเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้ได้สิทธิ์เหมือนว่าจะเป็นที่แรกๆในโลกที่ได้ขายผลิตภัณฑ์ของ
ครับ ครับ
Quest เลยนะครับ
ครับ
<laughs> ประเทศอื่นยังไม่มีสิทธิ์นี้นะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นคนไทยเป็นแฟน Quest ตัวจริงอ่า
ครับ
คิว สามสิบ มีโหมดการค้นหาเนี่ยทั้งหมด สี่ โหมดนะครับแบ่งออกมาเหมือน Equinox เลยนะครับคือมีโหมดสวนสาธารณะใช่ไหมครับโหมดทุ่งนาโหมดชายหาดนะครับซึ่งออกแบบมาสำหรับต่อต้านความเค็มโดยเฉพาะแล้วก็โหมดทองคำธรรมชาตินะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเจ้าตัวนี้
ครับ
ใส่ฟิลเตอร์มาให้ด้วยซึ่ง ไม่เหมือนกับเครื่องตรวจโลหะที่ไหนในโลกนะครับซึ่งไม่ค่อยไม่ค่อยมีเจ้าไหนจะใส่ฟิลเตอร์ ที่กัน สัญญาณแม่เหล็กรบกวนหรือ อี เอ็ม ไอ นะครับมาให้ถ้าสังเกตว่าถ้าคนหลายคนสังเกตว่าเวลาเปิดใช้โหมดสวนสาธารณะเนี่ยแม้กระทั่งในห้องนี้นะฮะที่ว่าเรียกว่าเปิดเครื่องตัวไหนก็ไม่ได้เพราะมันจะรวนไปหมด
ครับ ห้องนี้ถือเป็นห้องปราบเซียนนะครับเพราะว่า
ห้องปราบเซียนนะครับเดี๋ยวเรา
ทางข้างหลังผมนะครับ จะเป็นไฟแรงสูงนะฮะ
เสาไฟแรงสูงครับด้านนู้น
ส่วนข้างหลังกล้องนะครับ ก็จะเป็นโรงน้ำแข็งเป็นมอเตอร์ฮะ
โรงน้ำแข็งนะครับซึ่งมอเตอร์นะครับซึ่งเครื่องไหนก็เปิดไม่ได้เราลองเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับนี้กำลังเปิดให้ใช้งาน
แต่เราเปิด คิว สามสิบ ได้ครับ
อ่าตอนนี้ครับเรา ทำการ ทำการเปิด คิวเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าไม่ต้องจับครับมันไวมากเราทำการเปิด คิว สามสิบ แล้วนะครับเร่งความไวแล้วก็เร่งเสียงสูงสุดนะครับสังเกตว่าแทบจะไม่กวนเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องตัวอื่นเปรียบเทียบนะหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเงียบไม่เปิดเปล่าอันนี้มันเหล็กมันตัด เห็นไหมฮะเราเปิดอยู่นะแต่เครื่องมันเงียบมากนะครับแม้กระทั่งในห้องที่แบบว่าเครื่องตัวไหนก็เปิดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการนำเครื่องตัวนี้ไปใช้ในพื้นที่หน้างานของมันแล้วปรับให้ตรงกับหน้างานของเขาเนี่ย เรียกว่ารีดประสิทธิภาพขั้นสุดยอดออกมาซึ่งยี่ห้อไหนก็ไม่ค่อยมีใครทำอ่าไม่ไม่ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับอาจจะกลายเป็นสิทธิบัตรของ
ครับ
Quest ไปละเจ้าอื่นก็เลยทำไม่ได้ในโหมด Field ก็เป็นโหมดที่เรียกว่า ให้ความลึกได้มากขึ้นนะครับ ในโหมดทะเลก็สามารถต่อต้านความเค็มได้ เพราะฉะนั้นสามารถใช้งานได้ในน้ำทะเลเนี่ยแบบเงียบโดยที่ไม่ต้องกังวลถึงสัญญาณรบกวนสักเท่าไหร่ ส่วนโหมดทองคำก็สามารถหาทองชิ้นเล็กๆได้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่สู้กับเครื่องทองโดยเฉพาะเนาะอ่า
ครับ
ทำเหมือนกับว่าให้เป็นเครื่อง all around ให้แบบมีลูกเล่นให้ครบอะไรเงี้ยเผื่อนำไปใช้ เพราะฉะนั้นเป็นเครื่องที่เรียกว่าจัดไปแล้วจบครบจริงๆ ครบทุกอย่าง
ครับ
แม้กระทั่งชี้เป้าเราก็แถม
ปิดได้แล้วครับ ปิดได้แล้วครับ ผมจะเข้าไปใกล้ๆครับ ผมเมื่อย
<laughs> อ๋อโอเคครับ
โอเค
ปิดแล้วครับผม
โอเค
เรียบร้อยครับ
ครับ
ถือเป็นเครื่องที่เงียบมากๆนะ
ก็อ่าผมจะเรียกว่าเครื่องสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ
อ่า ครับ
เพราะว่าขึ้นเขาลงห้วยลงน้ำลึกน้ำตื้นทะเลทองได้หมดเลยนะครับ
ครับ ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ราคา หนึ่งหมื่น กับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ครับ แถมชี้เป้ากันน้ำ
ครับ
หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้
อ่า
อ่า
ครับ
จุดเด่น จุดเด่น จุดเด่นหลักเลย งาน body ออกแบบที่เรียกว่าสุดยอดและ perfect มากนะครับ แล้วก็ยังมีทีมบริการที่เรียกว่ารวดเร็วใช่ไหมครับถ้าหากมีปัญหาเรา service ภายใน
ครับ ก็เป็นเป็นความประทับใจของค่ายเควกเลยนะครับ ที่ไม่ต้องรอว่าเราจะเคลมครับคือส่งอะไหล่มาพร้อมกับเครื่องเลย
ใช่ครับ
ครับผม
เขาส่งอะไรมาให้เราเลยครับ เขารู้ว่าเราทำได้ก็ส่งเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถ service ลูกค้าทุกท่านภายใน ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาอะไรส่งเข้ามาเราซ่อมเราเปลี่ยนทันทีแล้วส่งเครื่องกลับ
ครับ
ไม่ต้องรอนานนะครับ
ครับ เคลมยี่สิบสี่
นี่
ชั่วโมง ส่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วไทยนะครับ ส่งไวทันใจนักล่าทุกคนนะฮะ
<laughs> ครับผม เพราะฉะนั้นหรือใครที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่ใกล้ๆสมุทรสาครนะครับ มีปัญหาสามารถตรงมาที่ร้านได้เลยนะครับเราบริการให้เต็มที่ครับ
<laughs> ครับ
ทุกๆสายผลิตภัณฑ์ของ Quest เรามีอะไรหมดทุกตัว
ครับ
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวเราว่ากันที่ตัวต่อไป
ครับ
เนาะครับ
ครับ เดี๋ยวผมขอตัดเป็นอีกคลิป